สวัสดี เอฟ ซี ช่องเวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็มา ชม คลิปที่ อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับ คลิปนี้ก็เอาใจคอ แฟนพระปิดตา ยอดนิยมนะ พระปิดตามหาอุดทั่วไปนะครับ วันนี้ก็นำเสนอมา พระปิดตาครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะมันมันหล่อเก่าๆโบราณโบราณฮะ ก็เอาใจคอ พระเครื่อง ปิดตามหาอุดกันครับนะครับก็ ที่นำมาวางนำเสนอวันนี้ก็ เป็นพระปิดตา เก่าๆโบราณโบราณครับ เก่าๆโบราณโบราณ เอาใจคอพระปิดตา มาพูดคุย องค์แรกเลยครับที่ไม่ได้ที่ไม่ได้แกะตลับออกมาครับอันนี้ก็ ไม่ได้แกะคือ จะมาไล่ ให้ดูกันว่าเป็น ศิลปะปิดตาเนื้อไม้ เขาเรียกเนื้อกะลาแกะครับเนื้อกะลาตาเดียวแกะ ข้างหน้าเป็นแกะเป็น พระปิดตา ฐานบัวนั่ง บนบัวนี่ลักษณะนั่งพระปิดตาแบบนี้ครับ ก็เหมือนพระปิดตาพระแก้ววัดคือวันครับนั่งเก็บแกะเป็น พระปิดตาข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ หลังเรียบฮะนี่หลังเรียบ หลังเรียบ ขอดู ข้างหลังก็ ลงกล้องแล้วแล้วก็ นะครับลงกล้องแล้วดู ดูแล้ว ก็ยังไงครับคือ เหมือนก็มีรอยจานครับเหมือนก็มีรอยจานแต่ก็ ไม่เห็นครับไม่ต้องต้องตีกล้องครับ
แม่งโคตรเป็นปกติเลย
ครับผมเราดู เปล่าๆแบบนี้ครับนี่ ก็เลี่ยมเงินหนาๆครับนี่เลี่ยมเงินหนาๆโบน เลี่ยมเงินหนาๆแบบบ้านๆนะฮะนี่เลี่ยมเงินเก่านี่ฮะ เป็นงานเก่างานโบราณเลยฮะนี่ฮะ นี่ครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ ไม่ทราบสำนักครับเอาเป็นว่า แยกออกมาก่อน วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายด้วยปิดตาล้วนๆครับ เอฟ ซี เอา องค์แรกฮะชิ้นนี้ เป็นพระปิดตาพิมพ์มวยผมครับเกลอเดี่ยวมวยผมเนื้อสำริดฮะ ผิวออกผิวก็ออกเป็น พลายเงินฮะผิวปลอดปลอดคลุมข้างนอกครับ ข้างในก็เป็นเนื้อสำริดฮะนี่ฮะ เป็นพิมพ์เกลอเดี่ยว มวยผมนะนี่หลวงพ่อทาวัดเนียงแตกฮะ
อ่าไอ้สัตว์มีอะไรกูแลกได้
องค์นี้ก็เป็นพระที่ นานๆเจอสักองค์ครับนี่เป็นพระที่เก่า เก่า เก่ามากๆฮะหายากๆแล้วครับเป็นพระพิมพ์ที่ เป็นพระ ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับนี่ฮะ เป็นพิษเป็นพระปิตา หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกฮะ รูปทรงองค์ เนี่ยข้างหลังก็เป็นยัน ยันปั้นฮะนี่ ข้างบนก็เป็น มวยผมฮะนี่ครับ เป็นเนื้อสำริด เนื้อสำริดนะสำริดเงิน นี่ฮะ พระเก่าฮะ
เอาเจ๊เจ๊เลื้อนไอ้สัตว์
นี่ครับ
โอ้ my god ไอแมนไอแมน
เก่ามีเสน่ห์ไหมพระเก่า เก่าจัดเลยฮะอย่างนี้เป็นพระที่
เฮ้ยมันศูนย์จุดจุดศูนย์ใส่กันไอ้เหี้ย
ดูแล้ว
เปิดกูใช่เลยคืออะไร
คลาสสิกมากครับนี่ เอา ก็ น่าสนใจเดี๋ยว มาดูชมองค์ต่อไปครับ ต่อไปก็มาดูเป็นพระปิตา อันนี้ก็เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดนังครับ นี่ฮะ เป็นพระปิตายุคเก่าๆหล่อโบราณ ใต้ฐานก็ อุชนโลงนะ ใต้ฐานอุชนโลงเก่า เนี่ย เนื้อหาก็ออกสำริดนะฮะ ออกสำริด ผิว เก่าผิวเปิด แต่งตะไคร้เก่า เนี่ย อุชนโลง
อ่าไอ้เหี้ยเออขี้เลื้อนไอ้สัตว์
นี่ฮะ
มาเปิดกูช่วยไอ้โง่
ชั้นเก่า
สองหนึ่งเจ๋งมากเหรอวะ กูมี เฮ้ยกูมีไอ้สัตว์ Power Ranger ไอ้เหี้ยเพื่อน
ต่อไปก็มาดูพระปิตาพิมพ์ปั้นฮะนี่ก็ เป็นพระปิตาพิมพ์ปั้นมีจานฮะนี่ฮะ อันนี้ก็ออกที่ปากทะเลฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อคุกลัก มีจาน ข้างหน้านี่แล้วก็ข้างหลังฮะ ที่ก้น เป็นพระเนื้อคุกลักพิมพ์ปั้นฮะ เนื้อหานี้เป็นคุกลักเลยครับนี่เนื้อเก่าๆ อืม เอาคร่าวๆกันนะ ต่อไปก็อันนี้ก็ เป็นปิตา เนื้อชิ้นตะกั่วครับนี่ก็เป็นพระปิตาวัดลวกสมุทรปราการครับ เป็นพระที่ ใส่ตลับใช้ครับเนื้อก็ จัดๆนะ ตะกั่วตายตัวมาแล้วครับแก่ตัวมาแล้วครับ เนี่ย กินตัวกินตัวคือว่า ได้อายุเนื้อจัดๆ เนี่ยตะกั่วก็ จะออกเรียบๆคล้ายชิ้นแล้วนะครับ นะครับตะกั่ว มีเนื้อผุดๆขึ้นมา โอเค ต่อไปก็มาดูสอง ชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ นี่ฮะเป็นปิดตา สายปทุมธานีครับนี่ก็ นะครับ คุกลักเม็ดเล็กๆฮะ
โว้ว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 
จานเปิ่งฮะนี่ฮะเนื้อผงคุกลัก ดูลักฮะ นี่ฮะลักเก่ามาก
ไอ้ขี้เล่นเปิดกู ไอ้ขี้เล่น
โอเคครับ ต่อไปก็มาดูองค์สุดท้ายครับ
โดน
อันนี้ก็เป็นพระปิตา
กี่ตัว
เป็นพระปิตาพิมพ์วัดอนงครับ
คนดังจริง
แต่ว่าเป็นเนื้อผงคุกลักครับนี่
ได้เงินฟรียังไม่พอ ไม่ใช่หรอ
เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าฮะ เนี่ยดำๆเนื้อผงคุกลัก แต่เป็นพิมพ์วัดอนงฮะนี่ฮะ ส่วนมากก็จะเจอ พิมพ์เมกสิทธิ์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นพระเก่าไม่ทราบสำนักฮะ
โง่หลุยกรรมกมาไอ้สัตว์
พิมพ์ทรงคล้ายๆกับวัดอนงหรือไม่ก็ พิมพ์โยงแบบ หลวงปู่ ปู่นาคอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพิมพ์เล็กๆ เป็นพระ เนื้อผงคุกลักครับเก่า คลุกลักและจมลักด้วยนะองค์นี้ ก็เป็นพระที่
ลองดูดิ
มานำเสนอครับองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทิ้งท้ายด้วยพระปิตา คลิปล้วนๆครับวันนี้ ก็ สนใจองค์ไหนก็สอบถามทักแอดไลน์เข้ามาได้ครับ ขอรูปเพิ่มได้ครับในคลิปนี้ก็ ขอทิ้งท้าย ในเวลาเพียงเท่านี้ครับเอาสั้นๆนะครับคลิปนี้ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ